โอเค ให้เห็นช้างหน่อย <laughs> สายมาก ตลกอ่ะ โอเคครับ มาเราพร้อมยังเราจะเดินเลยไหม
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อน
โอเคได้ครับ อุ้ยสวัสดีสาวน้อย สวัสดีครับ
ให้คีบอ ให้ใครรูปบอ
ถ่ายรูปได้ไหม กลัวแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อุ้ย อุ้ยไม่ร้องไห้ด้วยเก่งฮะ มา อ๋อหาได้ครับ สาวน้อย ได้ไหม
น้องยิ้มนะยิ้ม
โอ้
มันเขินขอบใจเด้อ
ขอบคุณนะครับ โอเค มา ได้ครับ เด็กที่นี่เก่งไม่ร้องไห้เลย หลานผมร้องไห้อย่างเดียวเลย
โอเคขอบใจ
ขอบคุณครับ
ค่ะ โซนแรกนะคะจะเป็นบูธกิจกรรมจากแผนก wellness
นี่เป็นบูธของทาง wellness นะครับก็คือ check up นี่แหละ ทุกคนมีอะไรบ้างครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง
วันนี้จะมี กิจกรรมเนาะเราจะให้วัดความดันฟรีเป็นการเช็ควัดความดัน
ครับ
แล้วก็มีแนะนำเรื่องตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนาะ ตอนนี้เขาก็มีโปรครบรอบ4 ปี จะเป็นแต่ละรายการหรือว่าคนไข้สามารถปรึกษาก่อนได้หรือว่าอยากตรวจเป็นตัวใด
ครับ ก็วันนี้ check up เนาะอย่างที่บอกเขามีโปรครบรอบ4 ปีนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าราคาดี
ໂດຍ
ใช่ไหมครับ
ແມ່ນ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີເປັນສ່ວນລົດເນາະ ລົດຈາກປົກກະຕິກໍແມ່ນ 10%.
ก็คือช่วงนี้มาก็ 10% เลยเนาะ
ສ່ວນທາງຫຼັງແພັກເກດທີ່ຮ່ວມລາຍການມັນກໍຈະມີ ເຮົາຈະມີວັກຊີນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ນຳ ໂດຍເປັນວັກຊີນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຕວດສຸຂະພາບກ່ອນມີບຸດ ຄັດກອງແມມໂມແກຣມ ແລ້ວກໍວັກຊີນ HPV.
อ๋อ ก็จริงๆก็มีครบนะ แล้วก็โปรนี้ขายถึงวันที่ 31 สิงหานะครับ ใครแวะมาหรือผ่านไปผ่านมาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทร์ก็แวะมาได้เนาะ
ໂດຍ
โอเค แล้วก็มีวัดความดันฟรีนะ แบบที่บอกครับ นี่เครื่องใหญ่มาก
ໂດຍ
โอเค มีอะไรอยากจะให้ดูอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวถัดไปก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ไม่แล้วใคร แล้วคือรูมองเห็นถูกงวงบัง น่ารักอ่ะ
ต่อไปจะเป็นในโซนของแผนกฉุกเฉินนะคะ
โอเคครับเรามาถึงฉุกเฉินเนาะ
อุปกรณ์กู้ชีพค่ะ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าเราซ้อมแบบเตรียมพร้อมที่จะแบบกู้ชีพฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็เครื่องมือของเราคือแบบทันสมัยมาก คือมีครบทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์กู้ชีพค่ะ
ครับ ก็นี่เขามีจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ
เป็นการซ้อมโค้ด CPR ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลเนี่ย ก็มาตรฐานเหมือนโรงพยาบาลแบบประเทศไทยเลยเนาะทุกอย่างก็คืออุปกรณ์ก็นำเข้ามาทั้งหมดนะครับ แบบที่เห็นที่นี่ก็พร้อมอ่ะคือถ้าใครมีปัญหาฉุกเฉินตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็ไว้ใจมาที่แผนกฉุกเฉินของเกษมราษฎร์ได้นะครับ นี่คุณหมอนี่คุณหมอมาด้วย
คุณหมอเราหน้าตาดีมากนะ
คุณหมอที่นี่หน้าตาดีหลายท่านมาก จริงๆครับ ก็มีทั้งคุณหมอจากประเทศไทยแล้วก็จากประเทศลาวด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทยนี่คุณหมอมาเมื่อคืนนะครับคุณหมอมาเมื่อคืนเลยคุณหมออยู่ราชวิถีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอยู่ตำรวจครับ
อยู่มาตำรวจมาจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพนะครับ เราไปไหนต่อ
เดี๋ยวด้านนี้เลยนะคะ
โอเค
ออก
ดีครับ
ด้านนี้
มาจริงๆวันนี้เรามีกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะ
ใช่
จนประมาณ4 โมงเย็นเลยครับใครอยู่แถวนี้จะแวะมาก็ได้นะแวะมาดูได้ครับแล้วก็อย่างที่บอกเขามีแพ็กเกจราคาพิเศษตลอดทั้งเดือนนี้เลยจนถึง31 สิงหานะครับ
คุณพีท
สวัสดีครับ
ด้านนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
มาเราไปเริ่มต้นด้วยแผนกอายุรกรรมนะครับ
ใช่ค่ะในส่วนนี้จะเป็นแผนกอายุรกรรมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแผนกอายุรกรรมเขาก็มีบูธ
สวัสดีค่ะแผนกอายุรกรรมของเราวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็มีบูธค่ะเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับอายุรกรรมนะคะ เป็นคัดกรองเบาหวาน แล้วก็ CKD ค่ะ แล้วก็มีเฮปาไตติส B ค่ะ ก็ช่วงนี้ที่ ทำยอดได้มากที่สุดก็จะเป็นแบบแพ็กเกจเบาหวาน NCD
อ๋อแต่ตอนนี้ที่กรุงเทพอะครับ
ค่ะ
คนไข้เยอะมาก
ที่ประเทศไทยอะ ตับอักเสบบีอะขายดีมากนะ
ใช่
มากๆเพราะว่ามันมีคลิป ที่มันเป็นไวรัลขึ้นมาว่าเด็กเกิดก่อนปี335ที่นี่คือปีอะไรไม่รู้
ตอนนี้มีคนมาถามเรื่องวัคซีนตับอักเสบบีเยอะมาก
สอง ใช่ก็คือพศอ่ะ2535พศแบบไทยอ่ะ
ที่เริ่มจะมีเด็กแล้ว
ก็ ใช่คือเขาไม่ได้ฉีดคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่วัคซีนภาคบังคับใช่ครับมันก็เลยขายดีมากตอนเนี้ย
ก็เลยมีอาการแสดงของโรค
ของเราที่นี่จะมีอินฟลูเอนซ่าแล้วก็เฮปาไตติสบีมีทุกวันค่ะมีคนไข้เข้ามาทุกวันใช่
มีคนมาทุกวัน
เฮปาไตติสบีก็ถือว่า work เยอะค่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้ก็ราคาพิเศษเนาะส่วนใหญ่ลดจากปกติ
มากลดเยอะมากเลยค่ะ
ลดเยอะมากใช่ไหมครับ
แต่ก็จะมีช่วงระยะเวลาเป็นห้วงเวลาทำโปรโมชั่น สมมติว่าซื้อแพ็กเกจภายในเดือนนี้ใช้ได้
ครับ
เดี๋ยวเดินตรงไปเลยค่ะ บูธต่อไปจะเป็นทางส่วนของศัลยกรรม
สาวน้อย
<laughs> ชอบชอบ
เจ้าช้าง
ใช่ เราถ่ายรูปกับน้องหน่อย เราถ่ายไปแล้วค่ะพี่
จริงๆเรามี GI and Liver Center ด้วยนะครับซึ่งจะอยู่กับสันถูกไหม
ใช่ค่ะ
เรามีแผนกทางเดินอาหารนะครับ
แผนกศัลย์ของเราว่าคนไข้เยอะมากนะคะ ใช่ เดี๋ยวด้านนี้ก็ได้จะให้น้องแนะนำบูธอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
แนะนำทีได้เลย มีอะไรบ้าง
นี่อาจารย์ วัฒนานะครับผอ.โรงพยาบาลของเราเองนะครับ
วัฒนา ขึ้นชื่อว่าเป็นมือหนึ่งในด้านการผ่าตัดเลย
มือหนึ่ง
อ๋อ ในส่วนของ แผนกศัลยกรรมนะคะเราก็จะมีเป็นแบบโปรโมชั่นส่วนลดเฉพาะงาน4ปีนะคะก็จะเป็นแบบตรวจ MRI ลดราคาค่ะแล้วก็มีคัดกรองมวลกระดูกค่ะ แล้วก็ ของเราของ อะไรนะอ๋อมีฉีดเข่าเทียมค่ะเพราะว่าตอนนี้คือ เหมือนประเทศลาวก็เป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ข้อเข่าเสื่อมกันเยอะค่ะอันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นด้านการแบบฉีดน้ำเข้าไปที่
ครับ
ข้อไขข้อค่ะเพิ่มน้ำในข้อเข่าใช่ลดเยอะมากเลยนะคะปกติที่1เข็มมันจะแพงมากแต่อันเนี้ยคือ3 ล้าน3 ล้านกีบอะ ถูกมากใช่ถูกมาก
ก็มีโปรโมชั่นนะแบบที่บอกครับว่าทั้ง MRI ตรวจมวลกระดูกแล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงในข้อเข่าด้วย ก็จริงๆแผนกนี้ก็มีอาจารย์วัฒนานะแบบที่บอกเลยซึ่งท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลแล้วก็เป็นหมอที่ดังมากด้านศัลยกรรมนะครับ ก็
ท่านเป็นผอ.ที่ลงมือ
ผ่าเองด้วยใช่ครับ
ผ่าตัดเองด้วยใช่
ก็อย่างที่บอกว่าก็ไว้ใจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แผนกศัลยกรรมได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปต่อเลยบูธนี้ค่อนข้างสดใสมาก ก็คือเดาได้เลยเป็นบูธแม่เป็นของสูนะคะ
เราดิ
กับ
<laughs>
สุตินรีเวชค่ะ
พี่น่ารักมาก
ใช่
มีมือมีเท้าด้วย
อันนี้จะเป็นแพ็กเกจคลอดของเรานะคะ ตอนงานครบรอบ 4 ปีครั้งนี้ค่ะ แพ็กเกจคลอดเราลดเยอะมาก ปกติเวลาซื้อแพ็กเกจคลอดของเราพอซื้อปุ๊บ ก็คือจะได้ทั้งหมดนี้กลับไปเลย บางคนต้องไปทำเพิ่ม แต่ว่าของเราคือได้ไปครบเซตเลยใช่ค่ะ
ได้ไปเลย อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดซื้อแพ็กเกจคลอดในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานครบรอบของเราเนาะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าอุ้มทารกไปด้วยค่ะ แล้วก็เป็น gift set ดูแลทารกหลังคลอด เป็นพวกครีมอาบน้ำเสื้อผ้า แล้วก็แบบโลชั่นสำหรับเด็ก คือเรียกได้ว่าพอออกจากโรงพยาบาลเราไปก็คือครบเลย คุณแม่ไม่ต้องไปหาของแบบของใช้ของลูกอีกเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ท้องก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าโปรโมชั่นของเราก็มีเยอะของ
อืม
เป็นแบบเตรียมตัวก่อนมีบุตรนะคะก็คือปรึกษาเนาะ
อ่า
อันนี้คุณพีทน่าจะแบบเคย
ครับ หลาย หลายรอบครับ
ค่ะก็จะแบบเริ่มตั้งแต่ตรวจเลือดเลยของเราตรวจเลือดทั้งชายและหญิง
ครับ
ซึ่งราคาก็คือน่ารักมากย่อมเยามาก คือตรวจ
2,900,000 กีบ
ใช่ค่ะใช่ก็ประมาณ
2,900,000ก็คือได้สอง
3,000 กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ
จะบอกว่านี่ใหม่สุดแล้วนะคือแต่ก่อนมันเป็น4สายพันธุ์เนาะตอนนี้มันเป็น 9 สายพันธุ์แล้ว
ใช่ตอนนี้เรามี 9 เลยค่ะ
แล้วก็จริงๆอ่ะในชีวิตฉีดแค่ครั้งเดียวเองนะครับฉีด3เข็มแล้วไม่ต้องฉีดอีกเลย
อืม
ก็ควรมาฉีดตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่
9 ปีขึ้น
9 ปีขึ้นไปก็คือควรมารีบฉีดเนาะคือเรายังไม่ติดเชื้อไวรัส
ใช่
HPV